จริงๆตั้งแต่ได้รับเครื่องมานะครับลุงแมวอยากจะทำวิดีโอเกี่ยวกับตัว ROG Ally มากๆเลยนะ แต่ก็ติด Embargo อยู่นะครับผมรีวิว Embargo นะ มีหลายเรื่องอยากจะพูดถึงนะครับ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์สักทีนะ วันนี้วันที่ 10 นะครับผมก็ได้ฤกษ์ในการปล่อยวิดีโอตัวแรกนะครับ ยังเป็นวิดีโอแกะกล่องแล้วก็อาจจะลองเล่นนะครับ พูดถึงROG Ally ในภาพรวมนะ ส่วนวิดีโอเจาะลึกใดๆนะครับเดี๋ยวเรารอกันหลังจากนี้นะครับ แต่ว่าแค่นี้นะก็ ลุงแมวเชื่อว่าทำให้หลายคน บัตรเครดิตในมือสั่นแล้วนะครับ แค่นี้ก็สุดๆแล้วเนาะสิ่งที่คุณจะได้ 2 อย่างนะ ก็คือ ROG Ally ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวปลั๊กไฟนะ ตัวที่ชาร์จของเขานะครับ ที่ชาร์จเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเขาก็รู้นะว่าเครื่องเล่นเกมประเภทนี้แบตเตอรี่มันไม่นานเนาะแล้วเราก็ต้องพกไปไหนมาไหนด้วยนะครับ หรือว่ารวมไปถึงคนที่เล่นที่บ้านนะ บางทีก็ เนี่ยต้องเสียบนะครับเขาเลยให้มายาวมากนะ ลุงแมวเอาเสียบปลั๊กอะแล้วก็นอนเล่นบนเตียงอะได้เลยนะครับ นี่นะหนึ่งสุดแขน หนึ่งครั้งแล้วนะ กับอีกครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็มีน้ำหนักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากนะครับ ตัว เขาเรียก power brick กันเนาะน้ำหนักอะจับครั้งแรกจะรู้สึกว่าหุยน้ำหนักมันไม่ได้หนักเท่าไหร่นี่นา แล้วลุงแมวก็รีบไปจับตัว Steam Deck นะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เบากว่า ซึ่งตามตัวสเปคอ่ะเขาเบากว่าจริงๆนะครับ เบากว่า Steam Deck นะ ตอนแรกจะรู้สึกว่ามันเบากว่าเยอะ แต่ว่าพอจับไปเรื่อยๆนะครับ จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ แต่ก็เบากว่านะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว Steam Deck และลุงแมวชอบเลยนะ คือความแน่นนะ จับปุ๊บอ่ะมันจะแน่นนะ แน่นคือมันเล็กกว่า ตัว Steam Deck นะครับ แล้วก็มันกระชับเข้ามามากกว่านะ มันทำให้อาจจะเรียกได้ว่า balance น้ำหนักอ่ะมันดีกว่านะครับ มันกระทัดรัดมากกว่าแบบเนี้ย เวลาจับถือมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ใหญ่เทอะทะนะ รู้สึกแน่นประกอบเข้ามามากกว่า เดี๋ยวใครอยากจะดูแบบเทียบกับ Steam Deck แบบสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอต่อไปนะ แต่นี้ขอเล่าให้ฟังก่อนว่ามันประมาณไหน ก้านอนาล็อกสองข้างนะครับผมเท่าที่ลุงแมวเข้าใจอ่ะมันคือ Hall Effect นะ อีกเทคโนโลยีหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าเท่าที่เข้าใจคือมันจะไม่มีทาง drift นะครับ มันจะไม่มีทางเสีย อันนี้เท่าที่เข้าใจนะ ถ้าเข้าใจผิดก็บอกกันมาด้วยนะครับ feeling การเล่นนะ โอ้โห นุ่มนะครับ ถ้าใครชอบ controller นะ ชอบอนาล็อกสายนุ่มอ่ะ นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มสุดๆเลยนะครับ นุ่ม สุดขีดเลยนะ ไม่รู้จะพูดยังไง นุ่มนะครับ จับแล้วรู้สึกว่ามันสบายนะ ซึ่งแต่ถ้าเกิดใครชอบสายฝืดๆหนืดๆหน่อยเนี่ยอาจจะไปปรับตัว Dead Zone ได้นะครับ มันจะมี ตัวแอปของเขาให้ปรับนะว่าปรับตัว Dead Zone ให้มันแบบ Sensitive น้อย Sensitive มากแค่ไหนนะครับ กระชากไกลกระชากแรงแค่ไหนตัวนี้ปรับได้ เหมือนของ Xbox นะซึ่งดีนะครับ เพราะว่าเราใช้ PC เป็นหลักเนอะก็มีก้านอนาล็อกสองข้างสลับกันนะครับ ใช้ถนัดมากเนาะมี D-pad ให้อยู่ทางด้านนี้นะครับ ในการใช้ปกติเนี่ยลุงแมวโอเคนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเอาไปใช้กับเกม Fighting นะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้กับ Fighting ก่อนนะลำโพงนะครับมี 2 ข้างนี่นะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งลำโพงเสียงดีมาก อันนี้พูดเลยนะ ถ้าเทียบกันเนาะ Switch อะเสียงลำโพงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ก็รุ่น OLED มาก็ดังขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ดังแหละ แต่ก็ไม่ได้ดังมากเนาะ Steam Deck โอ้ เสียงอัปเกรดขึ้นมาจาก Switch เสียงดังดีนะครับ พอมาเจอตัวนี้นะ ROG Ally นะครับ เสียงดังกว่ามากนะ แล้วก็ที่ชอบมากคือมีความเป็น 3 มิติมากกว่านะครับ เสียงมันกระเด็นออกมานะ โอบล้อมเรามากกว่านะครับสองมี shoulder เนาะกับ trigger นะครับ ก็ Xbox นะ ก็มี RB กับ RT นะครับ แบบนี้ ซึ่งเท่าที่ลุงแมวใช้ดูอ่ะก็โอเคเลยนะ การควบคุมอ่ะเรียกได้ว่าโอเคมากนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาหรือว่าจับแล้วรู้สึกมันแปลกๆ ถามว่าหนักไหม balance น้ำหนักมันดีกว่าตัว Steam Deck นะครับ แต่แน่นอน มันก็หนักกว่าตัว Switch OLED นะ แล้วก็แน่นอนหนักกว่า Switch Lite มากๆนะครับ ยังจะต้องแบบ เอาวางบนพุง <laughs> หรือว่าถือนานๆก็มีเมื่อยอะครับ balance น้ำหนักมันดีนะเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเป็นหลักนะอาจจะทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบถ่วงดึงลงไปเยอะนะครับเนี่ยรู้สึกว่าเวลาจับถือนี่มันโอเคนะ ที่ด้านหลังนะครับก็จะมีที่ระบายอากาศเนาะ เนี่ยนะพัดลมนะครับถ้าลุงมาจำไม่ผิดรู้สึกอยู่2ด้านเลยนะทั้งลายตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็จับเครื่องเนี่ยก็มีร้อนนะมีร้อนนะครับมีร้อนแล้วก็ถ้าเอาใกล้ๆจะได้ยินเสียงพัดลมนิดนึงนะด้านบนตรงแถวๆนี้จะเป็นที่เสียบ ตัว USB นะครับเพื่อจะชาร์จนะเสียบแบตเตอรี่นะครับอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นนะมันก็จะถ้าเรานอนเล่นนะหมายถึงว่านอนเล่นบนเตียงอะ่ะ หรือว่าไม่ได้ถืออย่างเงี้ยนะเราเสียบชาร์จไปด้วยอะ่ะมันจะเสียดายตรงที่มันจะมีการดึงน้ำหนักลงนึกออกปะเหมือนอย่างเงี้ย นะครับก็ทำให้เพิ่มน้ำหนักแหละพูดง่ายๆเหมือนกับจู่ๆมีน้ำหนักอะไรมาเพิ่มนะต่อให้มันเป็นสายไฟเส้นเดียวแต่ว่ามันต่อยาวลงไปนึกออกไหมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดอยู่ที่ตูดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเนาะตรงนี้นะเป็น micro SD card นะครับแล้วก็เป็นสายหูฟังนะที่ไม่อยากใช้บลูทูธนะครับตรงนี้มีหูฟังรูเสียบหูฟังด้วยนะครับผมตัวเพิ่มลดเสียงเนาะแล้วก็ตัวเปิดปิดเครื่องจอยเสริม2ปุ่มนะ Steam Deck อ่ะรู้ไหมรู้สึกว่าตำแหน่งอันเนี้ยของ Steam Deck รู้สึกใช้ถนัดกว่านะ DualSense Edge นะครับของตัว PlayStation นะก็รู้สึกเหมือนกันโอ้โหมันพร้อมกดเนาะแต่ตรงเนี้ยยังอาจจะยังปรับตัวไม่ได้มั้งใช้มาประมาณ2อาทิตย์อ่ะก็ยังรู้สึกว่ามัน มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะในการที่จะกดนะครับ ถ้าลุงแมวคิดว่านะเนี่ยถ้ามันอยู่แถวๆนี้นะมันน่าจะถนัดกว่าหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่รู้สิหรือว่าถ้ามันแนบกับตัวเครื่องไปเลยไม่เป็นปุ่มออกมานะอาจจะรู้สึกดีกว่านี้ แต่ถามว่ามันเกะกะไหมนะหรือว่าระหว่างเล่นเนี่ยมันขวางทางการเล่นหรือเปล่าก็ไม่เลยนะครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลาของการเล่นเราเลือกได้นะที่จะเปิดหรือว่าจะปิดมันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เรามาไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนของปุ่มเสริมนะครับ แล้วอยากจะลองใช้ก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆตัวเสริมอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร การออกแบบรู้สึกว่าถูกไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีนะ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกนะรวมไปถึงการจับถือต่างๆใดๆที่ถือว่าโอเคมากนะครับผมปุ่มที่มันเพิ่มทางด้านซ้ายล่างที่เราจะใช้กันเยอะๆคือ Command Center นะครับเนี่ยนะ Command Center ตรงนี้มันคือ Overlay นะครับซึ่ง Overlay ต้องใช้นะต้องใช้นะครับเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าบางทีในขณะที่เราเล่นเกมอยู่นะครับแล้วเราต้องการจะไปที่หน้าตัว Windows นะครับเราต้องกดตัว Command Center เนี่ยเพื่อให้มันมีรูป Windows ออกมาแบบนี้นะแล้วเราก็กดนะครับเพื่อจะมาโชว์ Desktop นะหรือว่า Windows 11 นะครับบางทีคีย์บอร์ดมันไม่ออกนะคีย์บอร์ด touch screen คีย์บอร์ดไม่ออกนะครับมันก็ต้องกดตัวนี้นะเพื่อสั่งให้คีย์บอร์ดมันขึ้นมานะครับก็คือต้องใช้ปุ่มตัวนี้ Command Center เนี่ยนะครับแล้วก็ไอตัว Command Center เนี่ยที่ลุงแมวใช้บ่อยๆนะก็จะมีพวก Real Time Monitor นะครับซึ่งอันนี้ก็คือการคอยดูนะว่า performance เป็นยังไงนะครับตัว frame rate เป็นเท่าไหร่เนาะ ความร้อนของเครื่องเป็นแบบไหนก็จะมีให้เราดูด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงธีมนะครับในการปรับการใช้พลังงานของเครื่องมีมา3โหมดนะครับผมมี Silent Mode นะก็ใช้แค่10 วัตต์ซึ่งอันนี้ลุงแมวยังไม่ได้ลองแบบใช้จริงจังนะครับคือตั้งแต่ได้เครื่องมาลุงแมวใช้อย่างเดียวเลยนะก็คือ Turbo Mode นะครับบนสุดเนาะเพราะว่าหลักๆเนี่ยลุงแมวใช้เล่นที่บ้านเป็นหลักนะครับเคยปรับลงไปที่เป็น Performance Mode บ้างนะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจอ่ะรู้สึกว่าบางทีเฟรมมันโอ้โหจากแบบเฟรมมันนิ่งๆใช่ไหมพอเจอ performance mode เนี่ยเฟรมมันก็แกว่งพอสมควรนะก็เล่นได้นะครับไม่ใช่เล่นไม่ได้นะแต่ลุงแมวรู้สึกว่าคือในใจลุงแมวยังมีการเปรียบเทียบกับตัว Steam Deck นึกออกป่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเครื่องมันแรงขนาดเนี้ยเราก็อยากจะไปให้สุดนะครับก็คือไป Turbo Mode ตลอดอย่างเงี้ยนะเล่นแล้วกราฟิกมันฟินกว่านะครับมันสุดกว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าลุงแมวไลฟ์สไตล์เนี่ยหลักๆคือใช้เล่นที่บ้านนะครับไม่ได้ใช้ ออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็ด้วยน้ำหนักขนาดนี้นะก็ คงไม่พกไปไหนง่ายๆหมายถึงว่าไปทำงานก็คงไม่พกอันนี้ไปด้วยเกินครึ่งโลนะมันก็หนักอยู่นะครับผมแล้วก็ มันต้องเสียบปลั๊กมันต้องอะไรค่อนข้างวุ่นวายทีเดียวนะ ก็เลยใช้ที่บ้านเป็นหลักนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าคุณจะใช้เป็นเครื่องพกพาซึ่งมันใช้ได้นะเขาก็มีสลับให้เนาะอย่างเช่น Silent Mode อย่างเงี้ยนะ Netflix เป็นหลักนะครับ เอาไว้ท่องเว็บอย่างเงี้ยก็ปรับอันเนี้ยเป็นหลักนะ พัดลมอะไรก็จะเบา การใช้พลังงานก็จะน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอากราฟิกขึ้นมาอีกหน่อยก็ปรับไปเป็นตัว performance mode นะ ถ้าจะเอาสะใจก็เป็น turbo mode แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่ในการใช้ต่อวันไปได้นะ เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันอีกทีนะครับ ตอนรีวิวละเอียดนะ อันนี้มันเป็นแค่สัมผัสแรกนะครับผม ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะ ด้านขวามือที่เพิ่ม ขึ้นมานะครับ ก็คือตัว Armoury Crate นะครับ มันคือหน้าตาแบบนี้นะครับ Armoury Crate ก็คือเหมือนกับเป็นแอปนะที่สร้างขึ้นมาเพื่อมัดรวมตัวเกมนะครับ แล้วก็ตัว แอปสำหรับการเล่นเกมอาทิเช่นเนาะตัว Steam นะครับ ตัว Xbox Game Pass ตัวUbisoft นะครับ ตัว EA Play จะเห็นบนนี้ทั้งหมด แล้วก็เกมที่เราลงไว้ว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับตรงนั้นไม่ค่อยได้ใช้ตัว Armoury Crate ที่ว่านี้เท่าไหร่นะ หลักๆเลยนะครับ ก็เพราะว่า มันกินทรัพยากร อย่าลืมนะ ไม่ว่ายังไงมันเป็น Windows นะครับ ความเจ๋งของมันคือความเปิดกว้างเนาะ ถ้าเราใช้ Steam Deck อะมันไม่สามารถที่จะแบบลง EA Play ได้เนาะ ลง Xbox Game Pass ได้นะครับ Steam ลง GOG Galaxy ลงอะไรแบบเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยเนาะ มันเปิดกว้างกว่านะครับ Ubisoft Connect อย่างเงี้ยเปิดกว้างกว่ามากนะ แต่ว่าในทางกลับกันน่ะก็คือพอ Windows ปุ๊บเนาะ มันก็คือ Windows นะ มันก็จะมีการกินทรัพยากรนะครับ แล้วก็ Armoury Crate เนี่ยมันเป็น Overlay เนาะคือเป็นแอปอะที่เปิดซ้อนขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นนะลองคิดนะ หรือ Windows นะครับ เปิด Armoury Crate แล้วก็เปิดสมมุตินะ เปิด EA Play แล้วเปิดเกม โอ้โห มันซ้อนกัน 3-4 จังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นพอใช้จริงๆสำหรับลุงแมวนะ ลุงแมวใช้มันในลักษณะที่ปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้เหมือนมันเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะเหมือนเป็น Windows นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีใช้ทัชสกรีนเนาะหรือว่าใช้ตัวเนี่ยนะอนาล็อกด้านขวาเนี่ยในการเลือกต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าเกมพูดง่ายก็คือใช้เหมือนโน้ตบุ๊กอะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ Armoury Crate ที่ว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยใช้นะไอ้ที่เป็น Command Center เนี่ยใช้นะครับ เพราะว่าบางทีเราเล่นเกมอยู่แล้วเราอยากจะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปอย่างเงี้ย มันไม่มีปุ่มอะไรให้กดใช่ไหมมันก็ต้องกดตัว Command Center นี่แหละ ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยอืดเท่าไหร่นะ แต่ Armoury Crate เนี่ยรุนแรงนะครับ อืดอืดอยู่นะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการบังคับนะ หรือว่าเขามาบีบบังคับให้เราต้องใช้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค รู้สึกว่ามันอืด รู้สึกว่ามันดึงเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะลุงแมวว่าอันนี้เป็นแอปเสริมเฉยๆนะครับ แต่ว่าตัว Armoury Crate มันจะมีอีกอันนึงก็คือก็ปรับได้ตั้งแต่ตัวพวก Dead Zone เนาะ ปรับปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับตัวปุ่มเสริมด้านหลังก็ปรับได้เหมือนกันนะ อันนึงที่รู้สึกโดดเด่นมากนะ และถ้าใครใช้ Steam Deck มานะครับ น่าจะคิดถึง คือการสั่นนะ พูดเลยว่าอันนี้สั่นแบบสั่นดีมากนะ สั่นดีนะครับ ลุงแมวว่าสั่นดีสเกล PlayStation 5 เลยอะ่ะ คือมันสั่นแบบละเอียดเนาะ สั่นได้อารมณ์ <laughs> สั่นฟินนะ อันนี้เด็ดนะครับ ตัวจอนะครับเป็น 120 Hz โอ้โห ใครชอบความชัดความนิ่ง อันนี้เด็ดนะครับ จอ 7 นิ้ว 1080p นะครับผม ซึ่งสำหรับการพกพาเพียงพอฟินมากมายนะ อาจจะพูดได้ว่าในสเปคแบบนี้นะ เท่าที่ลุงแมวลองเล่นมานะ แต่แน่นอนก็ต้องปิด Armoury Crate ปิดอะไรด้วยนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเล่นได้ทุกเกมในตลาดตอนนี้นะครับ แต่มันก็มีข้อแม้นะ หมายถึงว่าเฟรมมันแกว่งนะ เฟรมมันกระตุกอาจจะต้องลดความละเอียดลงนะครับ เป็น 720p นะ หรือว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เปิด AMD FSR ช่วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะจำเป็นต้องเปิดนะ ไม่งั้นเนี่ยมันไม่ไหวนะครับ ที่ลุงแมวลองมาลุงแมวค่อนข้างประทับใจนะกับ performance นะครับ ตอนแรกที่ลองเล่นอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับ Steam Deck เท่าไหร่นี่นา แต่ตอนนั้นยังไม่ได้แตะ Steam Deck นะก็แค่ลองดูนะเออก็เล่นได้อย่างเงี้ย แล้วพอลุงแมวเล่น Miasma Chronicle นะ บนเนี้ยก็เออเล่นสนุกดีนะ 1080p ปรับกราฟิกดีๆเลยนะครับ สวยๆเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แล้วก็ปรากฏว่าสวิชกลับไปเล่นบน Steam Deck อะปรากฏว่ามันกระตุก ตกใจเลย แล้วก็ทำให้รู้ว่า อ๋อ จริงๆอะ อันนี้คือแบบ สัมผัสแรกเลยนะ ความแรงเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าลุงแมวให้ด้วยสายตานะ คือต่างกันประมาณ 30% 40%ในแถวนั้นนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิดอะไรใช่ปะมันทำให้เกิดความละเอียดที่สูงขึ้นนะครับ จาก 720p หรือ 800p เนาะ กลายมาเป็น 1080p นะครับ มันจะให้ FPS ที่สูงขึ้นนะ ประมาณ 45-60แถวๆนี้นะ พอมันรันอยู่บนตัวหน้าจอ 120 Hz 7 นิ้วเนี่ย โอ้มันฟินมากนะครับ แต่ในทางกลับกันน่ะ Steam Deck อ่ะก็ ไม่ได้แย่นะ คือเล่นเกมส่วนใหญ่ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องปรับช่วยมากกว่านะ อาจจะต้องปรับไปที่ low อย่างเงี้ยนะ อาจจะต้องแบบเปิด AMD SFR หนักๆหน่อยอะไรเงี้ย คือก็ต้องไปปรับตรงนั้นเยอะหน่อยนะครับ ถ้า Play 4 เป็น Steam Deck อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็น Play 4 Pro นะ คือมันมีความอัปเกรดนะครับ ความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะ มีความแรงมากกว่าเดิม ใครที่คิดจะซื้อตัวเนี้ยนะ เป็นตัวคล้ายๆโน้ตบุ๊กนะครับทำได้นะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือน่าจะต้องหาบลูทูธคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ หรือไม่งั้นก็พวก hub คล้ายๆ hub อย่างเงี้ยนะ มานะครับ เพื่อเอามาต่อกับ USB-C เนาะสามารถต่อออกจอได้นะครับก็ต่อได้เลยนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะลุงแมวเข้าใจว่าตัว USB-C ที่เขาให้มาเนี่ย มันน่าจะเป็นคล้ายๆ built-in display port ในตัวนะครับ มันถึงเสียบได้นะ on screen keyboard ไม่ถนัดอยู่แล้วนะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ก็เสนอใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดน่าจะดีกว่านะครับผมต่อออกจอได้เลยนะ ลงออฟฟิศได้นะลุงแมวไปลองมาแล้วนะครับ ลง พิมพ์งานได้ 7 นิ้วเนี่ยมันคงมาทำงานอะไรไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะก็คือคุณใช้ตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ได้ทำกราฟิกทำอะไรรุนแรงนะครับทำแบบ งานเอกสารงาน presentation ทั่วไปนะเนาะก็คือ อยู่บ้านนะต่อตัวนี้กับจอนะครับเสียบแบตเสียบตัวเมาส์คีย์บอร์ดเนาะเสร็จปุ๊บจะเอาไป present ใช่ไหมก็เอาไปด้วยเนาะแล้วก็เอาตัว hub ไปด้วยนะหรือว่าเอาสาย USB-C เป็น HDMI ไปด้วยเนาะแล้วก็เอาไปเสียบเพื่อนำเสนอแบบนี้พอไหวเป็น Mac mini มากกว่าอารมณ์แบบนั้นนะเป็น PC พกพานะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นโน้ตบุ๊กนะคือเป็น PC ขนาดเล็กเนาะที่เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นิดนึงอย่างเงี้ยแน่นอนตัวนี้เป็น Windows เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลง แอปใดๆนะที่มันอยู่บน Windows มันลงได้อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวรีวิวนะเดี๋ยวค่อยๆปล่อยคอนเทนต์รีวิวออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวนะก็คือราคาใช่ไหมที่เรายังไม่รู้เท่าไหร่นะครับก็ถ้าราคาใกล้เคียงกับของเมืองนอกนะลุงแมวยังมองว่าสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็น่าจะขายดีแหละนะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ดูแล้วกรี๊ดไหมนี่กรี๊ดไหมครับดูแล้วกระเป๋าเงินในมือสั่นหรือเปล่า <laughs> ก็ลุงแมวขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ส่งคำถามมามากมายนะลุงแมวก็ทำ list วิดีโอไว้เนาะเดี๋ยวค่อยๆเติมตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น สัมผัสแรกเนาะแกะกล่องแล้วก็เล่าให้ฟังนะว่าลองเล่นแล้วมันประมาณไหนยังไงบ้างนะครับยังไม่ได้ลงลึกในเชิงรีวิวเนาะโอเค เจอใหม่ในวันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม